ครับวันนี้มาพบกับพี่หนานเชียงตุงช่อง YouTube พี่หนานเชียงตุงอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะวันนี้วิธีพี่หนานจะมาทำไข่มดแดง ให้ผู้ชม ได้ชมกันวิธีการทำเป็นยังไงบ้างดูครับนี่ไข่มดแดงซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ สี่สิบบาทนะครับ อ่าเครื่องปรุงมันก็มีอ่าดูครับ มีพริก เนาะ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ ต้นหอม ผักชี แล้วก็มะนาวเนาะมะนาวจะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไร หอมโลนใช่ไหม อะไร
ลำปืน
อ่าสาระเนสาระเน แต่บ้านผมหอมหล่น แต่อันนี้ บ้านผมผักผักไผ่แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยคืออะไรผักแพรวอะไรเปล่า ครับ ก็ติดตามชมกันครับตอนนี้จะเอาไข่มดแดงไปล้างหน่อยครับ ผม นี่ครับ ต้องล้างให้สะอาดครับผม โอเค นี่สะอาดแน่นอนครับ <clears throat> เนี่ยครับมาครับวิธียำ วิธียำ แล้วก็ ตัดตอนก่อนนะตัดตอนก่อน ผักไปล้างให้สะอาด
ไม่มีจานแล้วเหรอวะ
เอาไปล้าง
จานไม่มีแล้ว
ผัก ให้สะอาดก่อนครับ ต้องกินแบบสะอาดสะอาดครับ
ร้อนเลย
ถ้าไม่ล้างแล้วเรามากินไม่ดีนะครับ ต้องไปล้าง
เนี่ยกูต้มมาม่าอยู่กับไอ้ของตัวมาม่า
ล้างรวมกันเลยครับ ก็ไม่ ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยครับ
ที่ของแข็งมาม่า
ไม่รู้ว่าจะเผ็ดไหมครับ <laughs> ตะไคร้ก็ ใส่หัวเดียวก็พอใส่หัวเดียวก็พอไม่ต้องใส่เยอะครับ มาครับ ล้างแล้วครับ ครับ ล้างให้สะอาดนะครับ ถ้าใครรู้ว่ายำไข่มดแดงเป็นแบบไหนสูตรมันไม่เหมือนแบบพี่หนานเชียงตุง ก็ เม้นมาได้ครับ บอกเม้นใต้คลิปเอ่อใต้วิดีโอของช่องพี่หนานเชียงตุง เม้นบอกได้ครับ พูดก็ไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ เอาว่า ใส่ อย่างละนิดก็พอไม่ต้องเยอะครับ ต้องใส่เยอะ นะครับ โอเค ปิดไปก่อนนะ อ่า เอาละครับหั่นตะไคร้ครับเนาะ
ฮะ
เริ่มหั่นตะไคร้ก่อนครับ
ไม่วันเครียดกลางคืน
ใส่หัวเรียวครับตะไคร้ก็ใส่เพื่อความมันหอม ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่เยอะไม่ดี ให้มันหอมแล้วก็ มันกลิ่นมันจะเข้ากับไข่ตัวไข่มดแดงเลยครับ
ขอทางโลก
นี่ครับใส่แค่นี้ก็พอครับไม่ต้องเยอะครับ
ขอทางโลกก่อนนะ
ใส่เข้าไป
โอ้ใส่
แล้วก็
ไกลเมื่อ
ผักชี
ตอนนี้อ่ะว่าไว้ยิงแล้วมาทำเนี่ย
ผักชีบ้านๆเนาะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ปลูกเองครับเขามาขายที่ตลาดครับ มันจะหอมกว่าครับ
ตอนนี้ปัญหาคือ คือที่สุดครับ ตอนนี้ฉันคิดไม่ยังปัญหา
นี่ครับ วิธีหั่นก็ต้อง หั่นให้มันละเอียดครับเนาะ เนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ไอ้นี่สาระแหน่ครับก็ไม่ต้องเยอะครับสองสามต้นก็พอ นะครับ เอาที่มันหนุ่มพอไม่ต้องเอาแก่ แก่ก็กินไม่ได้ครับเนาะเคี่ยวไม่ได้ เนี่ยต้องเอาแค่นี้นะ เอาเวลาวิธีหั่นครับ ก็หั่นเหมือนผักชี นี่ครับแล้วก็ใส่เข้าไป นะก็ต้นหอมครับผมเนาะต้นหอมสัก สองต้นพอครับเนี่ยสองต้น
วันเกี่ยงแล้วเราเสียวันวันนี้วันซึ่งตั้งนะ เราสร้างมันเนี่ยมันเล่นปันแล้ว
หั่นครับ
ปล่อยพวกไหนไปก็
ไง ไง ไงบอกวิธีเขาด้วยเนี่ยช่วงนี้ก็หาลูกค้าได้เยอะนี่ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้สักคนนะตอนนี้ ศูนย์
ไอ้เขาบอกพี่รู้วินัย
โอเค แค่นี้
สคริปต์ตัวส่วนในตัวเลย
ใส่เข้าไป
ส่วนในตัวเป็นสคริปต์เลยนะ
นะ เดี๋ยวโอ้ ไม่รู้ว่าจะเชียบมาพริกครับผม
มันก็สคริปต์ไปมันนั่นแหละมันคนเขาใช้ไม่เป็นเขาก็ไม่ใช้หรอก
พริกชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดครับเนาะ
แล้วเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวเราก็จะจับแนวทางของเราได้เอง
ใช่ใช่ ถ้าใจแบบเขาเราออกว่าอีกแกฮะถ้าใจสมมตินะมันติดไรแล้วใจสมมตินะมันมันที่เขา
อืม ของใครของมันนั่น
ขนาดมันเราออกไปไปหรือว่าใจแกนะถ้าใจสมมติที่นั่นเขาบอกใจ
หั่นแบบนี้ครับ
อันไหนได้ผลก็ใช้อันนั้นอันไหนไม่ได้ผลก็ไม่ใช้
มัน
โอ้ย
ของพี่พี่ก็ไม่บอกบอกเขาเขาก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะ
ใช่น่ะใจเป็นอ่ะใจเป็นแน่เขาใจสมมติว่าเหมือนในเขาเขาใจนะดูเอาดูย่อกันกันนะ
นี่ครับ
ก็ต้องสคริปต์เขาสคริปต์เขานะ
อันไหนอันไหนที่ที่เป็นก็ออกมาใช้เดี๋ยว
เสร็จมันก็เสียงน้ำเต้นเสร็จ อันเต้นนี่นะมันก็ไหลเดียว
ใส่เข้าไปครับพริก
มันนี่สมัครอยู่สิบสองนาเลยเดี๋ยวสมมติว่า
แล้วก็มะนาว
ได้แล้วก็ต้อง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผักอะไรผัก
สร้างไปเรื่อยๆ
ผักอะไรนะผักแพรวใช่ไหม ภาษาไทยผักแพรวเนาะบ้านผมผักไผ่ครับเนาะ
เนี่ยมันเราซิเนี่ยเนี่ยว่าเขาเขาบันโปรแกรมแค่แค่หรอวะ
โปรแกรมแฮกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอ่ะ
อะไรเจ๊
ในยัดเออ มีอยู่เนี่ยเนี่ย
นี่เขา
ส่งไว้ในกลุ่มแล้วแล้วเมื่อวานก็ส่งไว้ในกลุ่มแล้ว ส่งไว้ในกลุ่ม ส่งไว้ในกลุ่มแล้วเมื่อวานเออ
อ๋อ
โอเค
ถ้าเอาซิเนี่ยซิมันมานั่นไรกว่า
ใส่เข้าไป
ใช่เออถ้าว่างก็เอาเอานั้นแฮกถ้าได้แล้วก็เอาซิมที่มันมีเบอร์ของเราเอามาส่ง
ก็ มะนาวเนี่ย มะนาวสองลูกเลยครับ ไม่รู้ว่าจะแซ่บขนาดไหนไม่แซ่บไม่ลง YouTube นะ นี่ครับ ดูดูถ่ายตอนบีบเลย โอเค อือหือ นี่ครับ เนี่ยครับ สองลูกเลยครับถ้าไม่พอก็ใส่อีกครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดไป
นะถ่ายขึ้นมาลองดูสักหน่อยว่ามันเปรี้ยวไม่เปรี้ยว อีกอ่ะ เชียบเชียบเชียบ เดี๋ยว โอเคครับตอนนี้ก็จะปรุงเครื่องพริกป่นเข้าไปนิดนึงครับเมื่อกี้พริกซอยไปแล้วครับ พริกดิบซอยแล้วก็นี่เกลือ เกลือ นิดนึง เกลือ แล้วก็ชูรสครับ
เดี๋ยวให้ผมได้ต่อ
อันนี้ชูรสใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยครับชูรสนี่ ครับผม โอเคแล้วก็น้ำปลา ครับน้ำปลาเติมเข้าไป โอเค ก็คนครับ โอ้โห ดูครับสีมันน่าทานแค่ไหน แต่ว่าขาดไปอย่างหนึ่งแต่สูตรสูตรผมต้องมีข้าวคั่วเลยนะครับแต่ขาดข้าวคั่วครับ ต้องใส่ข้าวคั่วด้วย เอาละ ชิมก่อนครับ ชิมแล้วครับ เอาละครับ ชิมแล้วครับ นี่ครับ อีกอ่ะสูตรพี่หนานเชียงตุงเหมาะขนาด นี่อ่ะอืม